การ์ดใหม่แวนดีโชจิเกนกัตไตโชจิเกนโลโบ เกรด3มีเคาน์เตอร์ระดับ triple rare จาก clan Dimension Police เขาสามารถสั่งใช้ในช่อง van ดีลีเจียนโจจิเกนโลโบไดยูชะในวงเล็บถ้าไม่ไกลไฟเป็นเกรด3หรือมากกว่าจะได้ trigger unit ที่ไม่ใช่ heal หรือ over ไม่เกิน 2 ใบ และการ์ดที่ไม่ใช่ trigger unit รวมกัน 4 ใบนำกลับเข้า deck จากนั้นจะหาการ์ดที่ระบุจาก deck มาทำการดีลีเจียนได้ 1 ครั้ง ในระหว่างที่ทำการดีลีเจียนอยู่การ์ดเหล่านี้จะสูญเสียไอคอน Persona Ride และเขาสามารถ call 2 auto ในช่อง van once per turn เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี ถ้าใน battle นี้ไม่ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการ Energy Blast 3 เพื่อใน battle นี้ unit นี้ได้รับความสามารถ auto ในช่อง van เมื่อเริ่ม drive step ของเราจะได้ retire การ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งใบที่ไม่ใช่ over trigger จากนั้นถ้าเราไม่มีจิเกนโลโบคอไคเซอร์ใน bind zone ของเรา จากนั้นจะสามารถจ่ายค่า cost ด้วยการนำจิเกนโลโบคอไคเซอร์หนึ่งใบจาก soul ของเราไป bind เพื่อได้รับความสามารถ auto ในช่อง van เมื่อ unit อีกฝ่ายถูก retire จากช่องการ์ดด้วยความสามารถของ unit นี้จะทำให้ความสามารถที่มีคำว่าไม่ถูกคิดของ unit นั้นทั้งหมดไร้ผล เป็นความยุติธรรมที่กลับมาในแวนการ์ดซึ่งมาพร้อมกับ mechanic Legion ที่ห่างหายกันไปหลายปี ตัวที่มารอบนี้เนี่ยเก็บถึง 6 ใบเลยทีเดียวนะว่าไม่น้อยเลย แล้วก็มาในคอนเซปต์การเตะการ์ดซึ่งพอเล่นกับคู่ mate ที่เป็นไดยูชาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถลุกตีได้แถมเตะการ์ดอีกแต่ด้วยความที่ไดยูชาเนี่ยมันอยู่ในช่อง van synergy หลายๆอย่างเนี่ยมันยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นการปรับ cri หรือการ buff ที่ buff แถวหน้าทั้งหมดอย่างเช่นตัวเกรด1หรือ front trigger ก็ตามแปลว่าเราเช็ค front ใบเดียวได้เราได้พลัง van ถึง 20,000 เลยแถมเกมละครั้งเรายังสามารถ negate PG ได้อีกนี่สินะความยุติธรรม